สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม OBS นะครับ ในการ ใช้โปรแกรม OBS ไลฟ์ออกเป็น Facebook นะครับ สิ่งที่เตรียมนะครับ 1 นะครับกล้องเว็บแคม 2 ครับ ไมค์3ครับลำโพง 4 ครับโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ที่เราจะ เอาไว้เช็คระบบสัญญาณไลฟ์นะครับ 5 นะครับจะเป็นโน้ตบุ๊ก 6 นะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ OBS นะครับ เดี๋ยวซอฟต์แวร์ OBS ตัวนี้เราก็ ต้องไปดาวน์โหลดมานะครับ ต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของโปรแกรม OBS นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ เว็บ เบราว์เซอร์นะครับ ให้ไปพิมพ์คำว่า Google นะครับ google.com OBS นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ให้คลิกปิดตัวแรกนะครับ OBS Open Broadcast Software นะครับ คลิกไปเลยนะครับตัวแรก เข้ามาก็จะเป็นหน้าจอของ OBS เลยนะครับ จะมีอยู่ 3 ระบบนะครับ 1 นะครับ ระบบ Windows นะครับ 2 ระบบ Mac ครับ OS 3 นะครับ ระบบ Linux นะครับOBS จะมีอยู่ 3 ระบบด้วยกันนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกที่ Windows นะครับ เพราะว่าเราใช้ โน้ตบุ๊กในการ ใช้โปรแกรมนะครับ คลิกไปที่ Windows 1 ครั้งนะครับ ก็จะขึ้น หน้าต่างใหม่นะครับ ในการดาวน์โหลดก็จะขึ้นอยู่มุมซ้ายนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเร็วไม่เร็วก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตสายแลนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทีนี้เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่ดาวน์โหลดว่าเราดาวน์โหลดไว้ตรงไหนนะครับ นี่ครับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ครับ จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเอามาไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ จะได้มองหาง่ายๆ ทีนี้เราจะมาต่ออุปกรณ์ของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ ต่อ ลำโพง ก่อนนะครับ ต่อมาครับต่อกล้องนะครับ กล้องเว็บแคม อันนี้คือกล้องเว็บแคมนะครับที่บอกไปแต่ต้น ต่อไปนะครับ ต่อไมค์นะครับ ไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์ ต่อเป็น สาย USB นะครับ ต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็มาลงโปรแกรมกันนะครับ เราก็ มาดับเบิลคลิกที่ โปรแกรม OBS นะครับ ก็จะขึ้นคำถามว่าคุณต้องการลงโปรแกรมใช่หรือไม่เราก็ต้องกดใช่นะครับ กด yes นะครับ ไปนะครับ ก็กด next ไปนะครับ ถ้าจะถามว่าคุณต้องการเซฟไว้ที่ไดรฟ์ C หรือไม่ หรือว่าเรามีไดรฟ์แยกต่างหากเป็นของโปรแกรม ก็เราก็สามารถเลือกได้ครับ แต่ถ้าหลักๆก็ส่วนมากก็จะลงตามที่โปรแกรมตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็กดที่ install นะครับ โอเค รอรันนะครับ เราจะเปิดแล้วก็เรากดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กด finish นะครับ กดเสร็จสิ้น ก็จะขึ้นหน้าจอของโปรแกรม OBS นะครับ จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเราก็มาเลือกหน้าจอให้เป็น 2 หน้าจอนะครับ ให้มา ดูเมนูตรงนี้นะครับ Studio Mode นะครับ ติ๊กหนึ่งครั้งนะครับ ติ๊กหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น 2 หน้าจอนะครับ ซ้ายมือจะเป็น Preview ขวามือก็จะเป็นโปรแกรมนะครับ Preview เอาไว้สำหรับ เลือกภาพ มารอสัญญาณที่จะส่งออกนะครับ โปรแกรมก็คือเป็นหน้าจอที่สัญญาณภาพส่งออกณตอนนั้นนะครับ ทีนี้นะครับแล้วก็มาดูเครื่องมือต่อไปนะครับคำว่าซอสนะครับ เราก็มากดบวกนะครับ1ครั้ง เพื่อที่จะมาหาวิดีโอนะครับ ก็ไปเลือกที่ Video Capture นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกกล้องนะครับที่เรา เสียบ เข้ามานะครับต่ออุปกรณ์เข้ามาว่าจะเป็นตัวไหน เราก็ต้องดู ชื่อของกล้องตัวนั้นนะครับ นี่ครับ เราก็เช็คดูว่ากล้องตัวไหน โอเคเป็นกล้องตัวนี้นะครับ สามารถจะเป็นชื่อของอุปกรณ์นั้นๆนะครับResolution ก็เลือกเป็น Custom นะครับเรามาตั้งค่าเอง เรามา Resolution ก็เลือกเป็น Custom นะครับต่อมาข้างล่างครับก็เป็น Resolution 1920 คูณ 1080 นะครับเลือกหนึ่งครั้งนี่ครับก็จะได้หน้าจอ ของ ซ้ายมือนะครับ ต่อไปนะครับ Frame Rate Frame Rate หมายถึงความ smooth ของภาพนะครับ กล้องตัวนี้รับได้ที่ 30 frame rate นะครับก็เลือกแค่ 30 frame rate นะครับ Color นะครับสีเราต้องการเปลี่ยนสีหรือไม่นะครับ เราก็ลองเลือกดู แต่ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนก็กดเป็น default นะครับโอเคตั้งค่ากล้องเสร็จแล้วนะครับก็เราก็กดโอเคนะครับหนึ่งครั้ง นี่ครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาเพิ่ม ไมค์นะครับ มาเพิ่มไมค์นะครับ กด Add เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Audio Input นะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็มาเลือกปุ่ม Driver นะครับให้มาเลือกว่าไมค์ที่เราเสียบเข้ามานะครับจะเป็นไมค์ของอะไร ก็ดูนะครับ เพราะว่าบางทีอุปกรณ์เราเสียบ ไมค์2ตัว3ตัวก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาเลือกไมค์ที่เราเสียบเข้ามานะฮะ โอเค กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ลองส่งภาพนะครับ preview ไปยังโปรแกรมส่งยังไง กดคลิกวิดีโอ1ครั้งนะครับ แล้วก็กดเป็น transition นะครับนี่ครับภาพก็จะมาทางขวานะเป็นภาพปัจจุบันของเรานะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเราก็มาเช็ค เสียงนะครับว่าออกลำโพงหรือเปล่าทีนี้ ผมพูดแล้วนะครับว่ายังไม่ออกนะครับ ให้ทุกคนไปที่ ย่อลงมาก่อนนะครับ ไปที่ Start นะครับ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Control Panel นะครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็ไปเลือกคำว่า Sound นะครับ หรือว่าเสียงนะครับ กดหนึ่งครั้งนะฮะ โอเค เราก็ลอง test นะครับโอเค ทีนี้เสียงไม่ออกนะครับ เราก็มาตัว recording นะครับ มาตัว recording ทีนี้เสียง ก็ จะเด้งตามระดับนะครับ อันนี้เสียงของไมค์ เว็บแคมนะครับ อันนี้เสียงที่เราเสียบหรือว่าต่อเข้ามาข้างนอกนะครับ ให้ มาคลิกขวาตรงไมค์ที่เราต่อเข้ามานะครับ ไปปุ่ม property นะครับ โอเค แล้วก็มาเลือกที่ listen นะครับ หรือว่าตัวที่2นะครับ แล้วเราก็มาติ๊กถูกนะครับ ตัวนี้เพื่อที่ให้ส่งออกไปยังลำโพง กด apply นะครับ โอเค ทีนี้เสียงก็ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มาดู ที่เลเวลนะครับว่าเสียงที่ออกมานี้ว่าดังเกินไปไหม หรือว่าเบาเกินเราก็ลอง ดึงดูนะครับว่า เสียงประมาณไหน เช็คนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ได้แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้เราก็เลือกไมค์ ให้เป็น Set Default นะครับคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ Set As นะครับนี่ครับ โอเค ก็จะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ต่อไปนะครับทีนี้ผมจะ สอนการดึง หน้าจอเดสก์ท็อปของโน้ตบุ๊กนะครับ เข้ามานะครับให้ทุกคนไปที่ Add นะครับบวกนะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Display นะครับ Capture ตรงเป็นหน้าจอนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง ก็จะกดปุ่มโอเคนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นหน้าจอของเรานะครับ ก็จะมีหน้าจอเดียวก็กดปุ่มโอเคลงไปนะครับ ก็เราสามารถ ตั้งค่าได้นะครับย่อขนาดได้นะครับ ทีนี้หน้าจอตรงนี้ จะ เอาไปไว้ข้างหลังแต่เราจะเอาหน้าจอของวิดีโอของเรานี้จะมาไว้ข้างหน้าทำยังไง ให้มาเลือก ที่วิดีโอตัวนี้นะครับคลิกตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีลูกศร ขึ้นลงนะครับ กดขึ้นหนึ่งครั้งครับนี่ครับ ให้มาอยู่บนสุดเลยเพื่อที่จะเป็นการทับ ของ ซีนต่างๆนะครับหรือว่าไฟล์ต่างๆที่เราเข้ามานะครับ ขึ้นข้างบนเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ลองย่อขนาดดูครับนี่ครับ ย่อดู ว่าเราจะเอาไว้ มุมไหน ย่อขนาดนะครับอาจจะเอาไว้ซ้ายก็จับ ดึง มาเลยนะครับนี่ครับมุมซ้ายมุมขวาได้หมด ส่วนมากก็จะอยู่มุมขวาล่างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ลองกด ส่งภาพไปดูว่าจะเป็นยังไงไป transition เลยนะครับ นี่ครับก็จะส่งภาพเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราย่อก็ ย่อลงภาพก็ จะเป็นการซ้อนอยู่หน้าเดสก์ท็อปก็จะเป็นแบบนี้แต่ เราไม่เห็นเพราะว่าเราใช้โปรแกรมในการส่งออกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการสอนเจาะพื้นหลังนะครับ เจาะพื้นหลังที่บางทีทุกคนก็จะเห็น คนลอยหรือว่าอยู่หน้า จอของเดสก์ท็อปนะครับทำยังไงให้มาเลือกที่ ติ๊กคำว่าวิดีโอนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับ ให้มา เมนูที่2นะครับ นี่ครับแล้วก็กดไป1ครั้ง ทีนี้ก็จะขึ้นหน้าจอ ขึ้นมานะครับ ให้กดปุ่มบวกนะครับตรงนี้มุมซ้ายเอฟเฟกต์นะครับ บวก1ครั้งแล้วก็มาคำว่า chroma key นะครับ กด1ครั้งครับ กดปุ่ม โอเค ทีนี้ ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ Key Color ครับก็ Key Color ก็ จะเป็น Key Color Green สี green นะครับคือสีเขียวหรือว่าสี blue มี2สีนะครับ เราสามารถใช้ได้2สีแต่ผมใช้สีเขียวเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะ เจาะประมาณนี้ครับแต่ถ้าเจาะ พื้นหลังไม่เนียนเราสามารถดึงได้นะครับนี่ครับเราลองดึงดูนะครับ นี่ครับ ดึงโดยประมาณนะครับ นี่ครับ โอเคถ้าได้แล้ว เราก็กด ออกนะครับนี่ก็จะเป็นเจาะพื้นหลังไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ขอปิดเสียงก่อนครับคล้ายๆเสียงจะสะท้อนไมค์ตัวเองนะครับ ต่อมานะครับทีนี้เราจะนำเสนอ วิดีโอหรือ สื่อวิดีโอนะครับว่าเราจะ เสนอตรงไหนแล้วก็มากดซีนสร้างซีนใหม่นะครับแล้วก็จะมีให้ขึ้น พิมพ์ชื่อนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยก็นะครับวิดีโอนำเสนอ โอเค นี่ครับก็จะขึ้นซีนใหม่นะครับเห็นไหมฮะ ข้างบนก็จะเป็นซีนแรกนะฮะซีนที่ จะเป็นภาพ วิดีโอเดสก์ท็อปนะครับ ซีนที่2ที่เราสร้างมาก็เป็นวิดีโอนำเสนอแล้วก็มาซอสนะครับตรงนี้นะครับ ให้กด บวกนะครับแล้วก็ไปที่ media นะครับผม แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปหาไฟล์นะครับว่าอยู่ตรงไหนก็กดไปที่ Browse นะครับ เลือกไฟล์ได้เสร็จก็กดปุ่ม Open นะครับ Open เสร็จปุ๊บก็กดปุ่มโอเคครับ ทีนี้เราก็ ส่งสัญญาณออกนะครับก็กด คลิก Media นะครับแล้วก็ไป Transition นะครับ นี่ฮะ ทีนี้ภาพไม่เต็มจอนะครับเราก็ยืดก่อนนะครับ ย่อขนาดนะครับกดส่งไปใหม่นะครับทีนี้ ขออนุญาตเปิดเสียงครับ ทีนี้เสียงไม่ออกนะครับ แล้วก็มา ดูตรงนี้ครับฟันเฟืองนะครับ ของมีเดียนะฮะกด คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับแล้วก็ไป ตัวแรกนะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกที่ Audio นะครับ Monitor นะฮะ ส่งออกนะครับเป็น out นะครับ Media ก็เป็น out นะ
กรมากเป็นอันดับ2ของประเทศ มีความหลากหลายของศิลปะและวัฒนธรรม
โอเค ได้เสร็จก็กดปุ่มกากบาทออก
มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และมีการคมนาคมที่สะดวกสบาย
นะเสียงก็จะมาแล้วนะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น
โอเค ทีนี้เราจะกลับไปที่เดิมนะครับ
มีภารกิจหลักในการจัดการเรียนการสอน และผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปรับใช้ท้องถิ่น
อันนี้เสียง
สังคม และขับเคลื่อนประเทศชาติ
โอเค
โดยมีมิติการเรียนการสอนในหลักสูตรต่างๆอย่างหลากหลายแบ่งเป็นคณะวิชาได้
ทีนี้เราจะกลับไปหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็มาเลือกที่ ซีนตัวนี้นะครับแล้วก็ไปที่
7 คณะดังนี้
transition เลย นี่ครับ ภาพก็จะกลับมาที่เดิม อันนี้ฮะ ในส่วนของวิดีโอที่เรา present นั้นก็จะหายไป นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่าโปรแกรม OBS นะครับออกไปยัง Facebook นะครับ ให้ทุกคนไปที่ Setting นะครับตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็มาคำว่า Stream นะครับ ให้มาเลือกคำว่า Facebook นะครับนี่ฮะ Facebook Live นะครับให้คลิกที่ Facebook Live นะครับนี่ครับ ก็จะมา เซิร์ฟเวอร์นะครับ Default ปกติทีนี้ครับมาดูคำว่า Stream Key นะครับ Stream Key ตรงนี้ เราจะเอามาจากไหนนะครับ ให้ทุกคนไปที่ Facebook ตัวเองนะครับ โอเค Facebook นะครับ โอเค Facebook มาแล้วนะครับ ก็ไปที่หน้า โปรไฟล์ตัวเองนะครับติ๊กคำว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆนะครับแต่ทีนี้เราก็มาหาคำว่าถ่ายทอดสดนะครับตรงนี้จะไม่มี คำว่าถ่ายทอดสดนะครับแต่จะเห็นเพิ่มเติมนะครับให้กดปุ่ม เพิ่มเติมนะครับ หนึ่งครั้ง นี่ครับ จะซ่อนไว้อยู่นะครับนี่ครับแล้วก็มาติ๊กคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ หนึ่งครั้ง โอเค นี่ครับ หน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราก็มาคลิกคำว่า เริ่มถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับ โอเค ถ้าคลิกคำว่าเริ่มถ่ายทอดสดตอนนี้นะครับหน้าจอของ Facebook ก็จะ เห็นคำว่ากำลังรอวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ จะมีคำว่า Key Stream อยู่นะครับให้ทุกคนคัดลอกไปนะครับ จะให้ดีกดคัดลอกหนึ่งครั้งนะครับ จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกก็คือว่าเราคัดลอกไว้แล้วนะครับ ย่อลงแล้วก็มาใส่ที่ ตัวโปรแกรมนะครับที่เรา setting ไว้นะครับตั้งค่าไว้อยู่คลิกขวานะครับแล้วก็ วางนะครับ รหัสก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็กด Apply ไว้ก่อนนะครับ ต่อมาจะเป็น Output นะครับมาตรงคำว่า Streaming นะครับ จะมีวิดีโอ bitrate นะครับ 2005 อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไร Audio เสียง bitrate นะครับก็จะเป็น หลักๆเพลงทั่วไปนะครับเสียงเพลงทั่วไปก็จะเป็น128นะครับแต่เราเอาเสียงคุณภาพก็เอา128นะครับ หรือจะเป็น192ก็ได้แล้วแต่ระดับคุณภาพเรานะครับต่อมานะครับเป็น Audio นะครับเราก็เลือก เสียงของ Desktop นะครับเป็น Speaker นะครับก็คือออกลำโพงนะครับ โอเคออกลำโพงเสร็จปุ๊บ ต่อมาครับไมค์ นะครับไมโครโฟนนะครับก็เลือก ไมค์ที่เรา ต่ออุปกรณ์เข้ามานะครับ โอเคเสร็จวิดีโอครับทีนี้ วิดีโอ resolution ก็ ต่อมาก็เป็น ระดับ Full HD นะครับ 1920 x 1080 นะครับ Output เหมือนกัน โอเคสูงสุดเลยนะครับ ระดับ frame rate นะครับ frame rate อยากให้ภาพคุณภาพ smooth นะครับก็เป็น 60 frame rate นะครับโอเค ก็กด Apply นะครับเพื่อยืนยันแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่มโอเคเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการตั้งค่านะครับทีนี้เราอยากรู้ว่าการตั้งค่าของเรานั้นไป Facebook หรือยัง นะครับ ให้ทุกคนมากดคำว่า Start ตรงนี้นะครับ Start Streaming นะครับ กด1ครั้งครับ ก็จะเห็น แถบข้างล่างนะครับว่า จะเป็นไลฟ์นะครับไลฟ์คือนี่คือการไลฟ์ไปแล้วนะครับ10 วินะครับ วิ่งไปแล้วนะครับแล้วก็ย่อหน้าจอมาดูว่า ภาพมาหรือยัง นี่ฮะ โอเคก็วิดีโอนะครับ ขนาดวิดีโอก็ 1920 คูณ 1080 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาตั้งค่าชื่อนะครับ นี่ครับ ตั้งค่าชื่อ ว่าเราจะ ใส่เนื้อหาหัวข้ออะไรที่เราจะ ถ่ายทอดสดหรือว่าเป็นชื่อ วิชาหรือว่าเป็นชื่องานกิจกรรมต่างๆแล้วก็เขียนไปเลยนะครับ โอเคทดสอบนะครับ ทดสอบ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ บอกอะไรเนื้อหานะครับก็ อาจจะเป็นกำหนดการอาจจะเป็นว่าหัวข้อนี้ ชื่อว่าอะไรต่อไปจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับก็เราก็สามารถพิมพ์ได้ นะครับโอเคตั้งค่าเสร็จแล้ว เราก็กดปุ่มถ่ายทอดสดเลยนะครับ กดหนึ่งครั้ง โอเค นี่ครับก็จะขึ้นการเชื่อมต่อวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับนี่ฮะก็จะไปแล้วนะครับ เปลี่ยนจากถ่ายทอดสดเมื่อกี้ สี น้ำเงินก็จะเป็นสีแดงนะฮะจะเป็นการจบวิดีโอถ่ายทอดสดอันนี้คือเรายังไม่ได้จบนะครับอันนี้จะเป็น หน้าภาพที่เรานำเสนอไปแล้วทีนี้เรา ตั้งค่าไว้แล้วนะครับว่า เป็นภาพพื้นหลังเป็นเดสก์ท็อป เราก็สามารถ นำเสนอ PowerPoint เลยก็ได้นะครับที่เราเอานำเนื้อหามานะฮะ นี่ครับก็ลองดูนะครับ โอเคสักครู่นะครับ นี่ครับผม นี่ก็ การไลฟ์ก็ ไลฟ์สดตามหน้าจอของเราเลยเราทำอะไรอยู่ Facebook ก็จะถ่ายทอดสด ตอนนั้นเลยนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะนำเสนอนะครับ กดนำเสนอนะครับ ทีนี้เราก็มาเช็ค อุปกรณ์ว่า ถ่ายทอดสดออกไปแล้ว เป็นยังไง นะฮะเราก็ไปที่ Facebook ของเรานะครับที่ เราไลฟ์ไปนะครับ โอเค นะฮะ ทีนี้ก็ เราเปลี่ยนการตั้งค่านะครับ ให้เลือกที่ Display นะครับให้มาเป็น Duplicate นะครับก็คือจะเป็นหน้าเดียวไปเลยในการนำเสนอ นี่ครับ ก็จะเห็นภาพเรานะครับ นี่ฮะก็จะเห็นภาพเราอยู่ มุมขวาล่างนะครับ ก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นะครับ โอเคสมมุติว่านำเสนอเสร็จปุ๊บ นะครับก็ กลับมา โปรแกรม OBS นะครับ ให้มาเลือกเป็น หน้าจอปกตินะครับ หรือว่า มีภาพพื้นหลังรออยู่เราก็ นำภาพมาเลยก็ได้นะครับก็ไปเลือกภาพนะครับ ไปที่ Image นะครับ กดไปที่โอเค แล้วก็ไปค้นหาคำว่า รูปภาพเบานะครับ เลือกเสร็จกดปุ่มโอเค โอเค อย่าลืมปรับขนาดก่อนนะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะเอา กล้องเราขึ้นก็เลื่อนมาข้างบนครับแล้วก็กดส่งใหม่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆ หลักๆเลยเราต้องตั้งค่าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งค่าไว้ก่อนที่จะนำเสนอนะครับ ให้ตั้งค่าไว้ให้เสร็จทุกอย่างเลยนะครับ ก็ทดสอบเสียงไปด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดใหม่เปิดเสียงก่อน นี่ครับ โอเค เสียงก็จะออกนะครับ ลองวิดีโอใหม่นะครับ นำเสนอวิดีโอ
ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคโลกาภิวัตน์เข้าสู่สังคมในยุคการสื่อสารไร้พรมแดน การศึกษาถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของประชาชนให้สามารถขับเคลื่อนประเทศไปสู่
โอเคนะครับ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
เมื่อกี้อาจจะเป็นเสียงสะท้อนนะครับแล้วก็
มุ่งเน้นให้บัณฑิตมีความรอบรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
ลดเสียง Desktop Audio ลงนะครับ
ให้เป็นผู้นำทางวิชาการด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่บูรณาการความรู้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็ โอเคนำเสนอเสร็จปุ๊บแล้วก็กดไปที่ Transition เหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้จะเป็นการจบวิดีโอนะครับ จบการถ่ายทอดสดนะครับ ให้มา คลิกคำว่าจบวิดีโอนะครับกด1ครั้ง คุณต้องการหยุดใช่หรือไม่ใช่ครับหยุดครับ โอเค โอเคนะครับก็ย่อลง แล้วก็มาที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็มา ติ๊กคำว่า stop streaming นะครับ กด1ครั้ง เสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นของการสตรีมมิ่งนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ขอจบการสอนวิธีการติดตั้งโปรแกรม OBS Live Facebook อย่างมีประสิทธิภาพเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ